ไลฟ์ตู้ปลาสนุกไหมสนุก รู้สึกว่าตอนแรกๆไมค์ตัวเองไม่ดังป่ะเหมือนพูดไปแล้วไม่มีใครฟังอะ <laughs> แต่ก็ยังชนะนะ จริงๆอะเตรียมแป้งมาไว้แล้วไปขอแป้งแม่มาแล้วด้วย แต่ไม่ต้องใช้เย่ก็ไม่ได้ follow Instagram น้องๆรุ่นสองเลยใช่ไหมคะ เราอาศัยว่าจดจำสัตว์เลี้ยงของรุ่นหนึ่ง อะไรที่เราคุ้นที่สุดขึ้นมาแล้วเรารู้แน่ๆว่ามันไม่ใช่ตัวของรุ่นหนึ่งกับเพื่อนที่เราสนิทอะไรเงี้ย เออมันต้องเป็นของรุ่นสองรุ่นสามแน่เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยพอจะเดาได้ พยายามจำสิ่งที่เพื่อนเล่าเจนอาจจะชอบเล่าเรื่องนมสดให้ฟัง จำหน้านมสดจำหน้าเมจิจำหน้าชาวีจำหน้าแอชเชอร์จำหน้าบีบีเบิร์ดเดย์อะไรอย่างงี้ให้ได้ใช่ไหมคะยังใช้สติปัญญาในการเดาได้อย่างถูกต้อง ใช่ค่ะมั่นใจชาวีที่สุด ถึงแม้ว่าจะจำหน้าชาวีไม่ได้คืออย่างน้อยต้องจำสร้อยคอชาวีได้
Hold up. Wait. For my who be thinking we soft, we don't.
ชอบผมทรงนี้มากทำยังไงอะคะโอเคเดี๋ยวจะสอนนะคะโอเค มีของจะอวด เพื่อนคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยมหาลัย วันเกิดปีที่ผ่านมานะคะ เขาก็เลยทำเป็นอัลบั้มให้ เพราะว่าเขาคือคนที่ถ่ายรูปฟิล์มให้แก้วทุกรูปเลย นี่ พอละ ใครในวงถ่ายรูปให้พี่แก้วบ่อยสุดนะคะ คนที่ถ่ายรูปให้เราได้ใช้แน่ๆเลยก็คือออนกับตาหวาน เพราะว่าตาหวานอาจจะเป็นคนตั้งใจถ่ายนะคะ ส่วนออนก็จะเป็นคนที่จัดองค์ประกอบในรูปได้ดี แต่ว่าจะเป็นคนถ่ายเอียงทำไมไม่รู้นะคะ แต่คนที่เรียกถ่ายให้บ่อยๆ โดยไม่ต้องเกรงใจก็จะเป็นโมบายกับน้ำหนึ่ง ส่วนคนที่ตั้งใจถ่ายให้อีกคนก็คือเจนค่ะ เจนจะเป็นคนตั้งใจถ่ายรูปให้พี่แก้วลองมุมนี้สิ หนูชอบมุมนี้นะ หนูชอบมุมนี้นะ เนยอะคะ พัฒนาขึ้นค่ะ แต่ว่าต้องบอกเนยว่าเนยถ่ายเล่นๆลง story อะไรอย่างงี้ แล้วเนยก็จะทำได้ดี แต่ถ้าเรากดดันมันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากค่ะ น้องเนยเก่งมากนะ แต่ว่าตอนนี้คนที่ถ่ายรูปให้แก้วมากที่สุดก็คือพ่อนะคะ คุณพ่อถ่ายรูปเก่งมาก ใช่ค่ะ กว่าจะถึงวันนี้บอกเลยว่าแก้วเป็นคน train เองกับมือ <laughs> กำลังฝึกเล่นเพลงจากคนที่ไม่คิดถึงเธออยู่เลยจริงๆอ่ะแก้วเห็น cover หลายคนมากเลย ก็ดีใจที่ทุกคนตั้งใจทำมากๆ บางคนก็คือเล่นเป็น MIDI track เหมือนที่แก้วทำเลยใช่ไหม ก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจกับมันแล้วก็ให้ความสำคัญเพลงนี้นะคะ ทำดีมากค่ะ ทำดีมากค่ะ